เมื่อเราเปิดร้านขายขนมขาชอบแบบเราก็สั่งชั้นมาประกอบเอง ขาล่างสุด 4 ตัว ขาชั้นที่ 2 4 ตัวมีแต่เกลียวใน 2 ด้าน ขาต่อชั้นที่ 3 ชั้นที่ 4 ชั้นที่ 5 และชั้นที่ 6 ด้านหนึ่งเป็นน็อตอีกด้านหนึ่งเป็นเกลียวในได้มาทั้งหมด 16 ตัว แผ่นชั้น 6 แผ่น แผ่นหลัง 6 แผ่น แผ่นข้าง 12 แผ่น น็อตประกอบชั้น 59 ตัว น็อตรั้งหัวชั้นบนสุด 4 ตัว แผ่นแปะขากันลื่น 4 ตัว ชั้นสีขาว 6 ชั้น กว้าง 20 เซน ยาว 60 เซน สูง 169 เซน แผ่นกันลื่น แผ่นข้างเข้ากับชั้น พื้นที่ส่วนนี้เหลือเยอะไว้ด้านหลัง พื้นที่ส่วนนี้เหลือน้อยเอาไว้ด้านหน้า ช่วงโค้งเอาไว้ด้านหน้า ช่วงเหลี่ยมเอาไว้ด้านหลัง ใส่น็อต ขันตรงรู ใส่เข้าไปในรูช่วงนี้ ชั้นบนสุดปิดหัวด้วยน็อตค่ะ